ลูกน้องเก่ากูสมัยทำงานประจำทักมาหากูกัน บอกว่าเห็นกูเนี่ยเต้นท่าเก็บของลิซ่า แบ็คพิงค์ ทักมาถามกูว่าจริงไหม แล้วก็ต่างคนต่างพิมพ์รอรออาจารย์เบียร์มาตอบก่อนว่าจริงหรือเปล่าโอ้ยเดี๋ยวนี้อยากดังอะไรนะ อะไรนะตามกระแสขนาดนี้เลยเหรอ กูก็เปิดเข้าไปอ่านกูยังไม่ตอบนะกูก็เปิดเข้าไปอ่านแล้วกูก็ด่า สันขวาน มึงคิดว่ากูจะเก็บจะทำหยิบของท่าลิซ่าเหรอกูบอกว่านั่นมันอาจารย์เบอร์ อาจารย์เบอร์เนี่ยเขามาขออนุญาตกูว่าขอทำท่าลิซ่าเก็บของได้ไหม แต่อาจารย์เบอร์มันก็สันดานไงทำเสมือนกูเลยประเด็น แล้วหันหลังประเด็นแล้วไม่ให้ดูหน้าด้วยไม่เฉลยเลย แล้วเหมือนกูยังก็เหมือนเหมือนทุกตรงหันไปตรงไหนก็เหมือนเหมือนทุกอย่าง คนก็คิดว่าเป็นกูจนลูกน้องเก่ากูเนี่ยคิดว่าเป็นกูเลยเหมือนมาก โอ้ยตาย คนเลยคิดว่ากูเนี่ย ทำท่าเก็บของลิซ่าจริงๆและกูก็เข้าไปดูคลิปมัน คนดูเป็นล้านคน ป่านนี้คนทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจว่ากูเต้นเองหมดแล้วมั้งนะ โอ้ยตาย ชิบหายหมดแล้วกูชื่อเสียงที่เพียรพยายามในการสะสมมาออกข่าวออกทีวีออกโทรทัศน์พัดลมมากูว่าชิบหายหมดแล้วทุกวันนี้ไม่เหลือแล้ว ชื่อเสียงกูป่นปี้เพราะอาจารย์เบอร์หมดแล้วกูว่า โอ้ย แล้วไม่เปิดหน้าด้วยนะเนียนมาก มาขออนุญาตกูไงกูบอกเออทำไปเถอะกูก็ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ไงประเด็น ดีเพลินดี กูดูซะเพลินเลยกูชอบมาก คนดูบานเลย แสดงว่าอย่างน้อยคนก็ยังจำกูได้นะ อาจารย์เบอร์นี่หน่อยเป็นตัวแทนกูได้เลยนะ เป็นตัวแทนทำคอนเทนต์ที่เป็นแบบตามกระแสใน TikTok อ่ะอาจารย์เบอร์นี่ตัวแทนกูเลยนะ อีกหน่อยมอบหมายให้อาจารย์เบอร์เลยนะ มีคอนเทนต์อะไรนะตามกระแสนะอาจารย์เบอร์จัดการเลยไม่ต้องขออนุญาตกูเอาเลยเต็มที่ กูจะได้อยู่ในกระแสแต่กูทำเองไม่ได้ไงมอบหมายให้อาจารย์เบอร์ทำเลยเต็มที่ไปเลยคนจะได้สนุกสนานเฮฮากัน กูชอบใจมากแต่สยอง สยองเลยกูเห็นก็ไปที่สยองเลย ขนพองสยองก้าวเลย กูบอกเอาละกูกูเห็นปุ๊บเอาละ กูแน่ๆยังไงอีคนดูก็ต้องคิดว่าเป็นกูแน่ๆไม่รอด เดี๋ยวเถอะมึงกูมั่นใจว่าต้องมีคนคิดว่าเป็นกูแน่ๆซะจริงๆวันนี้เลยทักมา แล้วบอกว่าไงรู้ไหมอาจารย์เบียร์ เต้นให้ดูหน่อยส่งคลิปมาให้ดูในกลุ่มนี้เลยไม่บอกใครหรอกเดี๋ยวจะปิดเอาไว้จะเก็บไว้เป็นความลับเฉพาะในกลุ่มเรา พวกหนูเป็นหัวเป็นเป็นลูกน้องอาจารย์นะไม่แฉอาจารย์หรอก กูด่าว่าไงรู้ไหมมึงอะตอแหลมึงนะตัวแรกที่จะแฉกูไอ้สันดาน แหมจ้องจะเล่นกูแล้ว กูชอบมากแต่ละคน กูคิดไว้ในใจอยู่แล้วต้องมีคนเชื่อว่าเป็นกูซะจริงๆและอีพวกนี้นะอยู่กับกูมาเป็นปีตอนกูทำงานประจำใช้ชีวิตกันนะโอ้โหแทบจะกระโดดขี่คอกันจำกูไม่ได้โอ้โหมันน่าแบบกูอยากจะเอากระโถนเคลี้ยงแล้วเกินสันดานโอ้ยชีวิตกูต้องมาเจอกับอะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่างแต่ละอย่างกูเข้าไปดูนะคนดูเป็นล้านให้กูดูสิตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วมันพิมพ์ว่าอะไรว่าจานแล้วก็เบอร์เหรอนี่มาละจานเบอร์ล้านสองมึงดูคนดูล้านสองวนอยู่หลายรอบมากแล้วเหมือนเหมือนทุกตรงกูมองไปตรงไหนก็กูทุกตรงเลยท่าหยิบชุดความสูงใกล้เคียงกูมากเห็นตรงไหนก็ใช่แล้วเนียนด้วยนะไม่หันหน้ามามองทำให้คนคิดว่าเป็นกูเนี่ยกูเห็นเองกูยังคิดว่ากูไปยืนอยู่ตรงนั้นแต่กูทำเองไม่ได้กูนั่งดูวนอยู่หลายรอบมากแล้วเหมือนเหมือนทุกตรงกูมองไปตรงไหนก็กูคนแชร์ตั้งแบบ สิบสองจุดหกเค คอมเมนต์ สองพันสองร้อย ถูกใจเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าคนกดบันทึกคลิปมึงดูนะน่าตกใจมากคนบันทึกคลิป หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คนมึงบันทึกไปทำอะไรกดแบบกดแบบเขาเรียกอะไรกดตรงสี่เหลี่ยมโบโบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกดแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบกดไว้เวลานั้นจะได้กลับมาดูซ้ำๆได้อะเขาเรียกกดบันทึกอะไรกูก็เรียกไปถูกไอ้กดตัวเหลืองๆอะไอ้โบสีขาวแล้วจะขึ้นเป็นสีเหลืองเนี่ยบันทึกทำไมก่อนกดทำไมกูอยากรู้แค่นี้เลยจะวนกลับมาดูเพื่อโอ้ยกูละเชื่อเลยเออรายการโปรดมึงจะโปรดเพื่อดูรอบเดียวก็พอแล้วโอ้ยสันขวานเราเชื่อไปโดยบริสุทธิ์ใจไปแล้วครับว่าเป็นอาจารย์เห็นไหมมีคนเชื่อซะจริงๆว่าเป็นกูมึงดูตกควายได้ตัวอ้าวมึงดู